นี่ทำกินสีแดงเข้าไป สวัสดีค่ะ วันนี้ชิคกี้พายอยู่กับ แล้วก็อยู่กับซุปเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ค่อยจะฮีโร่เท่าไหร่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
เราอะจะมาเล่น challenge ใช้ชีวิตกินสีเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกคนอะเชียร์ใครทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ โอเค
ค่ะ
งั้นจับสี
ไปไป อะไรอะไรล่ะ
ยังยังยังไม่ได้
ฉันหลุดมากเลยอ่ะอ้าวอ้าวอ้าว ฉันหลุดอ่ะ
Chickypie ได้สี แดงค่ะ
สไปเดอร์เกิร์ลได้สีเขียวค่ะ
งั้นอะเราอะไปตามหาของกินของเราก่อน กดติดตาม Chickypie ตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
กระดูกไม่ค่อยดีเลย เราก็มาตามหาของกินสีเขียวกันเลยดีกว่า นี่เลยค่ะไม่ชมโอ๊ย โอ๊ย พอดีเลย
ฉันจะต้องหาในตู้เย็นก่อน สตรอเบอรี่ เออมะเขือเทศ อุ้ย แล้วก็ โอ้ มะเขือเทศ อุ้ย เยอะจังเลยอะแค่เนี้ยเราอะต้องแพ้แน่ๆเลยอะถ้าเราอะไม่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะโอเค เอากองไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ย อันนี้สีเหลือง เราซ่อนก่อนดีกว่า เราซ่อนไว้เนี่ยแหละไอ้ซอมบี้อะมันไม่เห็นหรอก รอ นี้ถ้าใครจับได้สีอะไรก็คือกินสีนั้นหนึ่งสองสาม
ขอจะได้สีเขียวขอจะได้สีเขียวขอจะได้สีเขียว ขอจะได้สีเขียวอ้ายตื่นเต้น
ฟิว
นี่
โอ้ย สีเหลืองเหรอไม่มีอะไรอร่อยเลยอะ
โอ้ย สีแดง
อ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะก็แยกกันไปใช้ชีวิตตามสีเลยแล้วกันทุกคนเชียร์สีไหนอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฉันไม่ น่าให้น่าให้น่าให้เธอเลยอะ ดูสิ
สีแดงขอบใจนะชิคกี้พาย
ว่าชิพายอะจะต้องกินเฮ้ย มันมีสีเหลืองอีกอันหนึ่ง นู่นไง มันจะกินได้ไหมอ่ะ กินอันนี้ไปก่อน อือหือ อืม โอ้โห ไม่มีอะไรลำเลยอ่ะ
อืม มะเขือเทศ เดี๋ยวค่อยกินแล้วกันค่ะทุกคนของเรามีเยอะแยะ ดูสิคะ อุ๊ยตายแล้ว กินแบบเนี้ยมันน่ะไม่ได้อรรถรสหรอกค่ะมันจะต้อง อืม
นี่เธอดูนะสิ โหยแจ็คกี้เธอยังไงก็สู้ฉันไม่ได้หรอกเพราะว่ากระเพาะเธออะเล็กกว่าฉันน่ะมีตั้งสองคนฉันก็จะช่วยกันกิน <laughs> ส่วนเธออะถึงแม้เธอจะเป็นซอมบี้อะฉันว่านะเธอก็สู้ฉันไม่ได้หรอก
ปล่อยให้นางแข่งไปเองสองคนนั่นแหละ
อะไรอ่ะนั่นมันหนังสือพิมพ์นี่ อะไรอ่ะ
อืมอืม อืม
เลียนแบบฉันทำไมอ่ะซอมบี้ นี่ซุปเปอร์ฮีโร่
ว่าไง
ทำไมซอมบี้อ่ะมันหาแต่ของกินอร่อยอร่อยอ่ะ
นั่นสิฉันว่านะมันน่ะต้องมีอะไรแน่ หรือว่าเราอ่ะจะมาร่วมมือกันสักรอบไหมล่ะ
ฉันเห็น มันมีแตงโมนะแตงโมอ่ะข้างในมันสีแดงไม่ใช่เหรอถ้าเขาผ่าแตงโมอ่ะเธอก็ไปกินไส้มันให้มันกินเปลือกมันจะได้แพ้ก่อนไง
ดีงั้นน่ะ คนอย่างฉันน่ะมันคนละระดับกับพวกเธออย่ะ เฮ้ย นี่ เนี่ยกินของพวกเนี้ยมันไม่อิ่มหรอกนะงั้นเธออ่ะกินนี่เลย โอ้น้ำมาบักแตงโม ขนาด <laughs> เนี่ยบักแตงโมเนี่ยเธอลองกินสิหอมหวนเย้ายวนใจไหมล่ะ เธอกินเลยนะเธอเลือกมันดีมากเลยวันนี้สีเขียวเยี่ยมเดี๋ยวฉันน่ะหั่นให้เธอเอง โอ้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะไม่ใช่สิแบบนั้นก็ไม่โอเคดิแตงโมนั่นน่ะมันมีสีแดงกับสีเขียวพวกเธอต้องแบ่งกันฉันสีเหลืองจะเป็นกรรมการให้กินสีแดงให้หมดแล้วค่อยให้สีเขียวกับคนนี้กินเร็วๆสิ
โอเค
กินดิ แบบนั้นแหละกินให้หมดเลย โอเคเหลือหวานให้เขาหน่อยก็ได้อ๋อกินเลย เออแบบนั้นนั่นแหละกินอีก
นี่เธอต้องกินให้หมดนี่เลยเหรอ
ถ้าเธอกินไม่หมดอ่ะมันอาจจะ กินได้เหรอเธอต้องกินให้หมดดิ
โอเคโอเค
กินอีกสิเธอจะชักช้าทำไมเนี่ยกินดิกินกินกิน กินดิ อ่ะ ของเธอ ฉันว่านะสีแดงของเธออะเยอะกว่าให้เขากินเลย กินดิ
เน่
อะไร
เธอไม่ไปกินของเธอหรอยะ
เออก็เชียร์เธออยู่ไงตกลงเธออิ่มใช่ไหม
อิ่มเลย
แต่ถ้าเธอหยุดอ่ะเธอก็รู้ใช่ไหมว่าคนนั้นอ่ะต้องแพ้อุ๊ยฉันไปกินต่อแล้วฉันไม่ยุ่งกับเธอกินสิเธอเอาเปลือกให้มันกินสิ
ฉันพอแล้วฉันกลับไปกินของฉันดีกว่าเธออ่ะก็ไปกินของเธอ ได้แล้วนะ
โอเคฉันว่านะอีกไม่นานนะมันก็คงแพ้นั่นแหละซอมบี้
กูว่าอย่างนั้นแหละโอเคงั้นเรา ตามนี้
อืม นี่เธอไม่มีน้ำดื่มเหรอเธอกินไปแต่ไม่ดื่มอะไรอ่ะ น้ำแบบนั้นอ่ะน้ำผลไม้อ่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพผิวของซอมบี้นะ
คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ นี่ไงทุกคนน้ำดื่มเราอ่ะก็เอาน้ำแดงเนี่ย ใส่ลงไปในนี้ รับรองอ่ะยายซอมบี้อ่ะ จะต้อง ซีสออกมาแหละ โอ้ย ไม่รู้เลยว่าเป็นสีอะไรอ่ะโอ้ยงงมากแม่ โอ๊ย น้ำติดคอเหรอ ลืมไปนี่มันเป็นสีเขียวนี่นาเธอ ติดคอใช่ไหมล่ะ ดื่มเลย ดื่มเลย
อ้าวเดี๋ยวนะเฮ้ย น้ำข้างในมันเป็นสีแดงไม่ใช่หรอ นี่เธอกินสีแดงเข้าไป
นี่เธอกินน้ำสีแดงได้ยังไงจ๊ะมันเป็นสีของฉันนะ
ใช่ถ้าเธอกินน้ำสีแดงอะแสดงว่าเธอก็แพ้เย้ซอมบี้ นี่ดีนะที่ฉันอะ ออกมาทันไม่งั้นอะหูยพวกเธอสองคนก็คงโกงฉันอะ
แต่อะไร โอ๊ยเน่ เธอเนี่ยสมองน้อยเองนะจ๊ะ
นี่ซุปเปอร์ฮีโร่ฉันว่านะเราอะมาแข่งกัน ฉันอะจะให้ซอมบี้อะเลือกเอาของของเธออะสองอย่างแล้วของของฉันอะสองอย่างมาผสมรวมกันแล้วเราอะแข่งกันกิน
คนอย่างข้าเลยเหรอ จะกินอะไรกับชิ้นแบบนี้ได้
เข้าใจไหมซอมบี้ เข้าใจไหม โอเคงั้นอะก็เริ่มเลยเลือกของแจ็คกี้แล้วเลือกขอ ของฉันไปเธอหลับตาก่อน
A few minutes later.
เธอเธออะไรอ่ะ Oh my god
Ta-da!
น้ำอัดลมกับผักกาดดอง
อ่ะ เออ มะเขือเทศกับอะไรเนี่ย เออ
ถ้าเธอกินไม่ได้เธอก็ไม่ต้องกินสิ อ๋อ
ฉันน่ะกินได้อยู่แล้วแหละ
เอ้ย
ถ้าไม่ไหวอ่ะยอมแพ้สิจ้าหลอด
นี่เธอดูถูกฉันเหรอ เอาหมดแล้ว ของของมาของของมา
ฉันชนะ
ของของมา
ฉันชนะ
ฉันชนะฉันชนะฉันชนะ ทำไมเธอยังกินอ่ะ